แนวทางจากท่านนายกรัฐมนตรีได้สั่งเตรียมความพร้อมให้กับกองทัพอากาศนะครับ
ครับ
ก็เตรียมเครื่องบินไว้ทั้งหมดเจ็ดลำเมื่อรัฐบาลประเทศอิสราเอลพร้อมที่จะให้ทางรัฐบาลไทยส่งเครื่องบินไปรับทางเราพร้อมทันทีที่จะเดินทางไปรับ
ของสมมุติว่าถ้าเกิดว่าอิสราเอลเขาปิดน่านฟ้า
ครับ
นะการที่เราจะมีการนำเอาเครื่องบินไปรับแรงงานเราจะไปช่องทางไหนฮะ
ถ้าหากว่าไม่พร้อมก็อาจจะต้องไปในประเทศข้างเคียงหาวิธีขนคนงานของเราข้ามประเทศเราก็ต้องมีการเตรียมเรื่องของรถบัส
ในมุมของฝั่งของแรงงานไทยที่ไปอยู่ที่อิสราเอลตอนนี้มีทั้งหมดกี่คนนะฮะ
ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน กว่าคนที่ว่า สามหมื่น คนเต็มๆนะฮะแต่ว่าอยู่ในจุดที่มีการปะทะกันอยู่ประมาณสัก
ฮะ
ห้าพัน คนตอนนี้เนี่ยทางกองทัพอิสราเอลได้พยายามขนย้ายเข้าไปอยู่ในที่ปลอดภัย
ท่านครับเห็นบอกล่าสุดเนี่ยเราต้องมีการเปลี่ยนแผนในการลำเลียงคนเจ็บกลับมาก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับในเบื้องต้นลำเลียงคนที่ได้รับบาดเจ็บผ่านการบินพาณิชย์กลับมาสู่ประเทศไทยเป็นลำดับแรก
ครับ ครับ
หลังจากนั้นถึงจะเอาเครื่องกองทัพอากาศไปเพื่อนำเพื่อนๆคนไทยที่ไปทำงานที่อิสราเอลกลับมาซึ่งตัวผมเองผมก็ขอยืนยันนะครับว่าคุณกลับมาในช่วงของภาวะที่เกิดความไม่สงบ
อืม
แต่หลังจากทุกอย่างเรียบร้อยทางกระทรวงแรงงานเราจะ หารือและส่งพวกคุณเนี่ยกลับไปทำงานในที่เดิมของคุณให้ได้
ไม่ต้องกังวลใจ
ไม่ต้องกังวลใจ
ครับให้กลับมาก่อนดีกว่า
ใช่ครับก็เอาตัวเราเองให้ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่ารัฐบาลไทยเราเป็นห่วงเพื่อนๆที่ไปทำงานในประเทศอิสราเอลทุกท่านนะครับ
เพราะเหตุการณ์มัน อืม
สุดท้ายเนี่ยคุณต้องเอาตัวคุณกลับมาสู่อ้อมกอดของครอบครัวให้ได้
ครอบครัวผู้เสียชีวิตเนี่ยนะฮะบางท่านเขาก็ไม่สบายใจเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเวลาแรงงานไทยที่ไปทำงานที่ต่างประเทศแล้วว่าสมมติไปเสียชีวิตที่นู่นเนี่ยส่วนใหญ่ขออนุญาตนะเขาจะเหมือนกับฌาปนกิจส่งแค่กระดูกกลับมา
ครับ ครับ
ครั้งนี้นี่เราจะนำร่างเขากลับมาให้ญาติพี่น้องเขาได้ไหมครับหรือว่ายังไง
ตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาครับก็อยู่ที่วัตถุประสงค์นะครับของครอบครัวว่าจะเอาร่างกลับมาหรือจะเอาแค่กระดูกกลับมา
คืออย่างนี้นะครับผมเห็นด้วยกับท่านรัฐมนตรีมากเลยว่า สถานการณ์ขณะนี้เนี่ยคนไทยอยากให้กลับบ้านนะฮะผมอยากให้กลับบ้านแล้วก็ออกจากพื้นที่เร็วที่สุดนะฮะเนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยนะครับนักวิเคราะห์มองว่า สถานการณ์มันอันตรายที่สุดในรอบ ห้าสิบ ปี เพราะว่าถ้าไปฟังโฆษกของกลุ่มฮามาสเนี่ยนะครับเขาบอกว่าปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ยนะครับมันจะเป็นปฏิบัติการที่ เขาเรียกว่าเป็นการตอบโต้นะฮะการกระทำของอิสราเอลในรอบหลายทศวรรษเป้าหมายก็คือการทวงคืนดินแดนของเขามันจะสิ้นสุดเมื่อไหร่เราไม่รู้
อืม
ถ้ามาฟังสัญญาณจากอิสราเอลเนี่ยอิสราเอลเป็นประเทศที่มีศักยภาพทางทหารสูงมากครั้งนี้เขาใช้คำว่าภาวะสงครามและต้องการที่จะกวาดล้างกลุ่มฮามาสที่เขามองว่าเป็นกลุ่มก่อการร้ายเนี่ยเป้าหมายของแต่ละฝ่ายตอนนี้มันสูงมากในการที่จะจัดการกับอีกฝ่ายให้เรียบร้อย
เพราะฉะนั้นแรงงานไทย
ที่ติดกับกาซาเนี่ยผมเห็นว่าควรรีบกลับ
ต้องกลับทีนี้วิธีการที่เขาจะต้องเอาคนไทยกลับมาต้องไปกรอกชื่อลงชื่อหรือต้องทำอะไรไงฮะเริ่มต้นถ้าเกิดว่าตอนนี้เขาดูกันอยู่จะได้มีการแนะนำกันได้
ก็ตอนนี้ทางสถานทูตไทยประจำที่อิสราเอลเขาเปิดให้ลงชื่อแล้วครับ
ครับ
ว่าโอเคใครมีท่านไหนบ้างที่จะขอกลับสู่ประเทศไทย
อืม
ก็ใน หนึ่งพันเก้าสิบเก้า คนที่ว่านี้นะฮะ
ครับ
ก็ได้กรอกข้อมูลไปแล้วตรงนั้น
ครับผมนั่นคือมีแค่ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า คนที่ไปกรอกข้อมูล
ครับแต่กรอกข้อมูลตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้ว่าไปกรอกที่สถานทูตนะคือผ่านตัวแทนก็คือเอเจนต์ที่ส่งคนงานไทยไปทำงานในอิสราเอลทั้ง
ครับ
สิบสอง เอเจนต์
ครับ
ซึ่งใน สิบสอง เอเจนต์นี้ก็คือเป็นตัวแทนเป็นบริษัทที่เป็นของอิสราเอลซึ่งเป็นตัวแทนของประเทศไทยที่ทางเราฝ่ายเขาดูแลคนงานไทยที่ทำงานในประเทศอิสราเอลทั้งหมด
ครับ เพราะฉะนั้นคนงานไทยที่อยู่ในอิสราเอลเขาจะรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมฮะว่าเขาต้องกรอกชื่อที่ไหนลงที่ไหน
ใช่ครับ เขารู้หมดครับตรงนี้
เขาต้องรู้อยู่แล้ว
ครับซึ่งถ้าหากว่าจะติดต่อในสายด่วนสำหรับในประเทศไทยเรานะครับก็ติดต่อที่ หนึ่งหกเก้าสี่ ได้เป็นสายด่วนที่กระทรวงแรงงานนะครับ
ครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับใครมีญาติพี่น้องที่ว่าหายไปติดต่อไม่ได้ลองติดต่อที่นี่คุณแม่นะฮะกับทางฝั่งน้องน้ำฝนซึ่งเป็นแม่ของหนุ่มคือแรงงานไทยคนหนึ่งนะครับที่อยู่ในบริเวณตะเข็บชายแดนนะฮะของอิสราเอลกับทางปาเลสไตน์เขาเนี่ยครับแล้วปรากฏว่าหนุ่มเนี่ยนะฮะวันแรกยังคุยกับแม่อยู่ดีๆ
ค่ะ
ไม่มีอะไรเลยหนุ่มบอกว่าเนี่ยโชคดีจังเลยที่หลบได้ไม่งั้นอาจจะต้องเอากระดูกกลับมาไม่ถึงครึ่งวันหนุ่มหายตัวไป
ค่ะ
แล้วปรากฏเพื่อนของหนุ่มบอกแม่บอกว่าแม่หนุ่มถูกยิงนุเพื่อนของหนุ่มแล้วอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยอยู่กับเราในสายนะครับตอนที่เกิดเหตุมันเกิดอะไรขึ้นครับนุครับ
เวลาหกโมงกว่าๆก็ได้ยินเสียงระเบิดพอเลิกงานเพราะว่ามันไม่ปลอดภัยนายจ้างก็มารับช่วงเที่ยงเที่ยงกว่าๆนิดๆก็เหตุการณ์มันคลี่คลายแล้วไม่ค่อยมีเสียงระเบิดแล้วก็เลยจะพามาเก็บพวกเอกสารพาสปอร์ตกลับไปพักที่เดิม
เป็นรถอะไรครับที่กลับมา
เจ็ดคนเป็นรถกระบะครับรถกระบะสีขาวคล้ายกับผู้ก่อการผู้ก่อการร้ายครับผมก็ได้ถามกับเพราะว่าผู้ผู้จัดการวันนั้นเลยว่าทำไมเขาถึงยิงเราเอ่อเขาบอกว่าไอ้รถกระบะที่เราใช้กับ
อ่า
การบรรทุกคนไทยกระบะหลังเนี่ยเหมือนฮามาสหน่วยคอมโมโดเขาก็เลยตามยิงตามมาดักข้างหน้าแล้วก็มีฮอบินตามอีกครับ
ก็ยืนยันตรงนี้จากปากของทางฝั่งคุณนุเชื่อว่าเป็นทางฝั่งของอิสราเอลเข้าใจผิดก็ต้องระวังนะฮะตอนนี้เนี่ยอยู่กับที่อย่าพยายามจะออกไปตรงจุดไหนนั่งรถไปขับรถไปเนี่ยบอกเลยว่าเราไม่รู้เลยว่าทางฝั่งไหนอะไรไงเขาจะเข้าใจว่าเราเป็นใครพยายามนะฮะถ้าเกิดว่ามีการพูดคุยกันไปในช่องทางของโซเชียลมีเดียแล้วทางฝั่งแรงงานที่อยู่อิสราเอลได้เห็นรายการนี้คำพูดของผม อย่าเปิดเผยนะครับว่าตอนนี้คุณอยู่ตรงจุดไหน สำคัญมากนะฮะพยายามจะเปิดเผยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนของคุณถูกจับเป็นตัวประกันไป อย่าเอ่ยชื่อจริงอย่าเอ่ยนามสกุลจริงเด็ดขาดนะครับเพราะอีกฝั่งหนึ่งอาจจะเอาเพื่อนของคุณที่เขาได้ยินชื่อและนามสกุลจากคุณนั้นนะฮะ มาเป็นการต่อรอง
ครับ
นะฮะมาเป็นบุคคลต่อรองห้ามเอ่ยชื่อจริงนามสกุลจริงของบุคคลที่ถูกจับเป็นตัวประกันในครั้งนี้เด็ดขาดนะครับอันนี้ฝากไว้ด้วยนะฮะณตอนนี้มีเหตุเกิดขึ้นแล้วคือ รถกระบะสีขาว ตอนนี้พักได้พักก่อน ที่นู่นนะฮะอย่าเพิ่งไปใช้เพราะจากคำบอกเล่าเมื่อสักครู่นี้บอกว่ามันไปเหมือนกับของทางอีกฝั่งหนึ่งเขาแล้วอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเขาอาจจะเข้าใจผิดแล้วยิงได้มีโทรศัพท์เซฟแบตไว้ดีๆแล้วก็ค่อยๆส่งข้อความหาญาติพี่น้องแล้วบอกว่าอยู่ตรงจุดไหนแล้วก็แจ้งตามหมายเลขของกระทรวงแรงงานนะครับต้องระวังตอนนี้โซเชียลมีเดียมันไปไกลเขาอาจจะเห็นก็ได้ถ้าเกิดเห็นใบหน้าของคนนี้กำลังไลฟ์อยู่เอ้ย เนี่ยนะผมอยู่ตรงนี้นะไลฟ์อยู่เนี่ยผมโดนแบบนี้เนี่ยเขาตามไปหรือเขาเจอหน้าคุณที่ไหนเขายิงเลยนะ
ครับ
อันตรายมากนะเพราะฉะนั้นอยู่เฉยๆคุยได้กับพี่น้องไม่ต้องไลฟ์ไลฟ์ไม่ต้องไลฟ์นะครับผมว่าอันตรายตอนนี้
อันตรายที่สุด